โอเคผมครับตอนนี้ก็ รอนะฮะปรุงอาหารอะไรเรียบร้อยเสร็จนะฮะต้มเนื้อต้มอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ ไป let's go ผมต้องขอดูต้องดูก่อนนะครับว่าทางนี้มันไปทางไหนนะ แต่ผมเคยมาเมืองนี้อยู่นะครับ ตรงนู้นจะเป็นสนามบินเล็กนะฮะทางนู้นผมวิ่งขึ้นมาทางนู้นจะเป็นเมืองที่เราผ่านมานะครับเมืองที่เราผ่านไปนั่นแหละ โอเค ทางนี้น่าจะไปโอเคข้างบนนู้นจะขึ้นเหนือเรื่อยๆนะครับโอเคเราจะไปทางนี้แล้วกัน เสียงผีเหรอ โอเคเราจะเว้นโอ้โห อย่ามาเยอะนะ อย่ามาเยอะ โอ้โหเยอะด้วย เคผีมันไปวิ่งไปตรงจุดที่ได้ยินเสียงเราล่าสุดเนี่ย ไป โอเคน่าจะมีอะไรแล้วเดินปกติดีกว่า โอเคลาก่อนเมืองนี้นะฮะไว้เจอกัน ลาก่อนจ้ะ เดี๋ยวเราเดินทางแล้วนะฮะอาหารมีครบนะฮะ ครบครังแล้วอาวุธก็มีป้องกันตัวพอสมควรนะฮะ ปืนพกก็กระสุนโหลดเต็มแม็กนะฮะ กล็อก19นะฮะเอ้ยกล็อก19 17วะ อ๋อกล็อกมล็อกต้องเกมนี้ต้องมล็อกนะฮะมีมล็อก มีม็อกแล้วกันนะม็อก91นะครับ แต่มันม็อก19แล้วฮะตรงโมเดลเป็นม็อก19นะฮะเนี่ย โมเดลเป็นกล็อก19นะครับโหลดเต็มแม็กฮะ พร้อม15นัดเนี่ย ไป เดี๋ยวขึ้นไปเติมน้ำก่อนครับ ก็สำหรับใครที่มี DayZ นะก็อยากจะร่วมเดินทางกับผมก็ โอ้โหเดี๋ยวกันแป๊บนึง นั่นไงว่าละ อยากจะร่วมเดินทางกับผมนะก็ add Steam มาได้เลยนะครับ ชื่อโน้ตปกติเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะฮะ โอเคมันตามเสียงเพื่อนมัน ผีไม่โง่นะฮะปล่อยมันไป เดี๋ยวร่วมเดินทางด้วยกันนะฮะก็จัดมาได้เลยนะครับ เฮ้ยโอเค เอาเฮ้ยโอ้โหเกิดอาการค้างสักนิดนึงนะครับ ผีมันเกิดใหม่นะครับ มาจากไหนกันไม่รู้เยอะแยะ โอเค โอ้โหมันจามดังซะด้วย ลงน้ำเอาอาหารนะตอนนี้มีค่อนข้างเยอะนะครับ เฮ้ยมึง เข้ามา เร็วๆอย่าชักช้านะ เออ อุ้ยได้โรบมานะเชือก โอเคไม่เป็นไรยังไม่ต้องการ ไปก่อน ตายถูกวะเออ ร้อย ไปเติมน้ำเติมอะไรเรียบร้อยก็เดินทางกันต่อครับ บอกไว้บอกไว้ โอเคหลบโดนกูอีกเลือดไหลด้วย อีเวน มาเข้ามา โอ้พระเจ้าช่วยให้ตายสิสองแผล ให้ไวเลยหนุ่ม โอ้โหใจหายหมด เร็ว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  เอ้ยผีพวกนี้มันตบแรงจังวะ ทุกทีตบไม่เข้านะ เร็ว แหมผ้าแบนเดดไม่นี่นะไม่สะอาดด้วยนะครับ โอ้ ชิบหาย จอเปลี่ยนสีเลยทีเดียวเชียว โอเคเรื่องนี้สอนรู้ว่าอย่าซ่ากับผีนะครับ เรียบร้อยฮะโดนไป กินอาหารนะ ไม่น่าซ่าเลยนะครับ ขวานก็ขวานเล็กไม่ได้ขวานใหญ่ เลือดเหลืองเลยทีเดียวเชียว โอเค ซ่อมเสื้อซ่อมอะไรแล้วนะครับ เสียเวลาจริงๆนี่ก็ปืนนี่.22 นะครับ คิดแล้วมาก โอเค ลุยต่อเลยดีกว่าครับ คืนนี้อีกยาวไกล ไม่ใช่คืนนี้สิวันนี้นะครับ จะเดินทางไปหยุดตรงไหนก็เนี่ย ในแต่ละวันเพิ่งเช้าด้วยนะฮะ อะไรวะเนี่ย คาพอชตาฟเหรอ ไม่รู้เดินไปก่อนนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับสีจอไม่ได้เพี้ยนนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้อะไรเนี่ย สีจอไม่ได้เพี้ยนนะครับเลือดมันจะตายครับเลือดมันลดก็จะประมาณนี้แหละ เรามันเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆสีจะค่อยๆสดขึ้นมาเองนะครับ ไปเดินทาง กันต่อ ยังไม่มีวี่แววของบ้านเมืองนะมีแต่ป่ากับป่า สองข้างทางไม่รู้จะเจอหมีหมาหรือเปล่า ข้างหน้ามีทางแยกหรือเปล่านะ เดี๋ยวอะไรขาวๆตรงนั้นหมาใช่ไหม ช่วยบอกฉันที อะไรอะ เห็นนะเว้ยเฮ้ยขาวๆเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โห กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว วิ่งกลับครับจังหวะนี้ให้ไว แม่ง ไปละไอ้เหี้ยไม่อยู่ละ ก็ว่าอยู่ครับเมื่อกี้อะไรขาวๆ สับตีแตกให้ไว เราไปไม่ได้แล้วนะครับทางนั้น แม่ จะเจอก็เจอนะครับทุกทีเดินผ่านไม่เจอนะ กิ่งไม้พวกนี้นี่ไม่น่าจะ ช่วยเราได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็ปัญหาหนักแล้วครับ มีกล้องส่องทางไกลป่าวะ ไม่มีเว้ย แหม คือแรกๆเราเห็นแค่ตัวเดียวก่อนนะครับแต่พอมันเราเห็นมันสักแป๊บเนี่ยมันจะมาเป็นฝูง ไม่ได้ไม่ได้เอาทางน่ากลัวแต่กองไม้พวกนี้อาจจะช่วยเราได้นะครับ ผมขอเทสก่อนว่าโอเคถ้ากองนี้ขึ้นได้มาขึ้นได้นะครับ กองไหนขึ้นไม่ได้มาขึ้นไม่ได้นะครับ กองนี้ขึ้นได้ กองนี้ขึ้นไม่ได้ถ้าปีนขึ้นเงี้ยอย่างเงี้ยฮะถ้าต้องปีนขึ้นงี้นี่มาไม่ได้แน่นอน โอเคผมจะเตรียมตัวไว้ วิธีการกับหมานะครับซึ่งเราไม่มีปืนกลเรามีแต่ลูกซองนะครับบวกกับเลือดเราไม่เต็มด้วยนะครับ มันค่อนข้างอันตราย แต่ผมแล้วลูกซองผมก็คิดว่า ไม่น่าจะจัดการมันได้ ทั้งหมดนะ นั่นไงฮันนี่ ฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่ ฮันนี่ ฮันนี่ Hello Hello Is you Is you Come on Come on ห้องห้องมานี่เร็ว ไปไหนแล้ววะ มันได้กินนะวะ มาดิ มาดิ ไม่ต้องหอนไม่ต้องหอน ไม่ต้องหอน จังหวะนี้ไม่ได้ ต้องลงอันนี้แล้วล่ะ ลองเดี๋ยวผมลองเทสก่อนว่ามันขึ้นมาได้หรือเปล่านะ อ้าว ขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหมตาย โอเค ร่วง มันหอนเรียกเพื่อนมันนะ เช็ค ระวัง โอเค โอ้เสียกระสุนไปกี่นัดวะเนี่ย5 นัดเลยเหรอ หมาตัวเดียวนะกระสุนไรเฟิล5 นัด ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มจริง หมดค่ากระสุนไป 3-4 พันบาท ลูกซองชัวร์กว่าเยอะเม็ดเดียว แต่กระสุนลูกซองเราก็ไม่เยอะไม่เยอะนะน้อย โอเคหรือว่าผมยิงไม่โดนหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคมีกระสุนในรังเพลิง1 นัดแล้วก็แม็กที่เหลืออีก5 นัดนะครับ รวมเป็น6 นัด โอเค มาตัวเดียวใช่ไหม นี่ดูหน้าตามันน่ารักไหมล่ะฮะนี่เห็นไหมมันน่ารักนี่เห็นไหม เขาเรียกหมาพันธุ์อะไรนะ พันธุ์ที่เขาเลี้ยงกันนะฮะ ไอตัวตาฟ้าฟ้าพันธุ์นั้นนะเห็นไหมมันน่ารักใช่ มันไม่น่ารักหรอก ฝนเหรอ เสียงฝน โอเคมึงจะไม่น่ารักอีกต่อไป แหล่ไว้อย่างนั้นแหละ ไม่ได้แดกหรอก ไป เราจะควักปืนพกขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเช็คกระสุนก่อนนะฮะปืนพก ที่เหลือมีอยู่ประมาณ28โอเคที่เหลือสำรอง28นัด ตากฝนอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเป็นหวัดอยู่ละ การดูหมาป่านะครับอย่าดูตรง อย่าดูนี่นะดูพยายามดูแบบระยะที่เราแบบคิดว่าชัดเจนนะแล้วก็ดูพยายามแนวตีนต้นไม้ไว้นะครับ เดี๋ยวนะ ทางนี้ก็คุ้นๆจริงๆนั่นแหละ ตรงนี้ไม่มีที่ให้เราหลบนะครับ เราอาจจะตายก็ได้นะครับ เรามีสิทธิ์ทั้งหมดนั้น ทำไมที่คุ้นๆเหมือนผมเคยมาโดนหมีกัดตายแถวนี้วะ โอเคมีโอ้ยมีกองไม้ตรงนี้โอเคอุ่นใจกันเยอะนะครับ มาตัวเดียวโอเคดีละดีแล้วที่มันมาตัวเดียวมันกำลังหอนเรียกพวกมัน โอเคถือว่าเราเอาชีวิตรอดจากมันมาได้ เหมือนเราจะมาอยู่ในที่ที่ เขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนทุ่งนาฮะ ถ้าเป็นบ้านเรานะก็คือแบบ ไม่ค่อยจะมีเมืองเท่าไหร่นะครับ เป็นที่ที่แบบ โล่งๆนิดนึง อะอะไรวะนะอ๋อ นึกว่าเป็นจุด ดูแมปนะฮะ โอเคพวกเราน่าจะใกล้สนามบินไปทุกทีละ น่าจะอยู่ทางนู้นเลยนะฮะสนามบิน โอเคเราเจอถนนนะฮะตอนนี้เราต้องหาที่พักก่อน ว่าจะเอาเสาไฟตรงนี้ไหม ผมคิดว่า เสาสัญญาณนี่แหละมา เพราะว่าตรงนี้ดูจากสภาพไม่น่าจะเจอเมืองเลยนะ ใจเย็นๆหนุ่ม ไป น่าจะต้องข้ามเสาสัญญาณ2ต้นนี้ไปก่อนนะถึงจะเจอ เมือง อ๋อต้นไม้ อ๋อโอเคต้นไม้โอ้โหตกใจหมดแล้วโอ้โหแล้ว อยู่กลางอย่างนั้น เราก็ตกใจหมดนึกว่าอะไร โอ้ ไป โอเคตอนนี้ผมคิดว่าน่าถึงแล้วนะครับสำหรับเสาเขาเรียกเสาอะไรวะเสาอากาศเนาะ เรียกว่าเสาอากาศนี้ดีกว่า ถึงแล้วนะครับ มันขึ้นไปได้นะแต่ผมไม่อยากขึ้นอุ้ยจุดดูแมปดีกว่าขอย้ายไปดูจุดดูแมปก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับจะได้รู้ ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้กว่าจะเจอ ผมจะเรียกจุดนี้ว่าจุด checkpoint แล้วกันนะครับ checkpoint ว่าเราอยู่ตรงไหน น่าจะกลาง map ใช่ไหม โอ้ว่าละบอกแล้วว่าใกล้สนามบินไปเรื่อยๆนะครับ เราน่าจะมาจาก แต่เดี๋ยวผมคิดดูนะ เมื่อกี้เราโดนเส้นนี้มาใช่ไหมเราน่าจะมาจากแถวนี้นะ นี่แถวตรงนี้เลยเมืองนี้นะ เมืองนี้เลยขึ้นมาเนี่ย น่าจะมาจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกครับว่า airfield อยู่ข้างหลังใช่ไหมนี่ airfield เล็กตรงนี้ เราฟาร์มเมืองนี้เราวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม โอ้เรามาแล้วเรามาเจออะไรวะเนี่ย เจออะไรไม่รู้ตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวตามถนนมา เหมือนเราจะมาเจอหมาตรงนี้หรือเปล่าแถวๆนี้นะฮะ คิดว่าโอ้เฮียแมงจามแล้วก็เดินเข้าเมืองนี้ มันไม่มีอะไรแล้วเราก็เดิน มันจะเดินตัดมาเลยหรือเปล่าแล้วก็มาเจอตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ มาตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัด ไอ้เหี้ยเพิ่งไอ้ดิตัดมานี้โอเค ชัดเจนนะครับ สวิตเตอร์ โอเค airfield อยู่ใกล้เราละตอนนี้เหมือนจะเย็นแล้วหรือเปล่า คิดว่า นี่มีที่ให้เรานอนพักบ้างนะ ผมไม่ค่อยอยากจะขึ้นไปพวกนี้เท่าไหร่นะเสียวตกลงมาชิบหายเลยนะ ไม่กล้าห้าวเท่าไหร่สำหรับที่สูงๆงี้ ตกมาตายแล้วไม่คุ้มจริงๆ อ๋อ เป็นแค่ นี่เฉยไม่มีค่าทหาร โอ้ เจอหม้อน้ำรถนะครับแต่เราไม่มีรถ การจะหารถด้วยตัวคนเดียวนี่ก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันนะ ผมหากับเพื่อนผมสองคนยังแทบตายอ่ะ หนักเอาการเหมือนกันนะครับ เอาเลยเว้ยไอ้นี่แม่งจามไม่หยุด ไอ้ไม่หยุดละ โว้ ขึ้นมาสักหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่เอาดีกว่า ไม่เสี่ยง ถามว่าตรงนี้พักได้ไหมพักได้นะครับ โอเคเราจะไปเดี๋ยวผมจะไปตั้งแคมป์ตรงจุด checkpoint ดีกว่า เราจะได้วางแผนถูกว่าเราจะไปยังไงนะครับ เอางั้นดีกว่า ตรงนี้เป็นจุดจอดฮอ น่าจะใช่นะ ไป ผมจะพยายามไม่พึ่ง map จากโทรศัพท์นะฮะ อาจจะเล่นในของตัวเกมนะเพื่อความสมจริง Reality เนี่ย ทางนี้ไปไหนวะโอ้โหแล้วภาษารัสเซียซะด้วยปะโถ จุดเฉพาะของเรา ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ข้างหน้าเราจะเป็นอะไรวะนะปราสาทใช่ไหมมันคือปราสาท ตอนนี้เราห่างจากเมืองทั้งหมดเลยนะฮะ ถ้าเราตัดเขาไป ตัดเขาลงไปจะเป็น Dwarf Castle นะ Castle แปลว่าปราสาท ปราสาทเราโอ้โหเราจะไม่เจอเมืองอีกค่อนข้างไกลแล้วครับเนี่ย โอเคว่าเราจะพักตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคผมคิดว่าเดี๋ยว ผมจะต้องตั้งแคมป์แถวนี้แหละ ไป